สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเดซิโร่เกมเมอร์นะครับผม วันนี้ผมผมจะมา สอนติดตั้งโปรแกรม Fraps ที่โปรแกรมถ่ายคลิป โปรแกรม Fraps ตัวนี้สามารถถ่ายหน้าจอได้นะฮะส่วนลิงก์โหลดจะให้ไว้ใต้คลิป ให้เลือกเวอร์ชันนะอันนี้ สามจุดสี่จุดห้า อันนี้ สามจุดห้าจุดเก้า ผมจะใช้ สามจุดห้าจุดเก้า แล้วกัน ใครใช้ สามจุดสี่จุดห้าได้ไม่ว่าโฟลเดอร์มา มันคลิกนะฮะ ก่อนที่จะคลิก ให้เข้าไปสร้างโฟลเดอร์นะเพื่อจะไม่เป็นไรสีได้เลยก็ได้ F I แล้วก็ติดตั้งครับ ขอโทษนะเสียง ผมไม่สบายเสียงก็เลยแหบ I T E ก็เลือกครับเลือกได้เอเอเอ โอเคครับแบบลงละ ก็ รูปร่างลักษณะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ เอาคลิกเข้าไปครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะเพื่อถ่ายหน้าจอเนี่ย ไอ้บางคนอะรู้แล้วว่ามันถ่ายหน้าจอได้แต่ถ่ายได้แค่ห้าหกวิแต่นี้ถ่ายได้สูงสุดก็ ผมน่าผม ผมลองถ่ายดูนะประมาณ ยี่สิบนาทีอ่ะ ก็ดูที่ เอ พี เอส นะครับให้กด เนี่ยครับมันจะได้ไม่แหลกครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันส่วนตรงนี้ เราจะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้นะตอนถ่ายคลิปเสร็จจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้แต่โปรแกรม Fraps มันดีอย่างนึงนะ มันสามารถถ่ายรูปได้โดยที่ไม่ต้องดูฮะอย่างเช่นผมผมจะถ่ายคอมผม กด F ไปถ่ายมาดู เอฟ สิบ กดถ่าย เวลาเราไปครับ ก็มาดูที่ Movie นะเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะ กดถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม Full size กับ Half size นี่ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันฮะ กด เอฟ เก้า เพื่อถ่ายคลิปนะกดไป โดยกด เอฟ เก้า ปุ๊บเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูที่โปรแกรม Fraps ครับแล้วก็กด View นี่ครับคือคลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับ แล้วก็ลบไปเลยครับ ไม่ใช่แล้วละ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วผมก็ต้องจบคลิปการใช้โปรแกรม Fraps เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปก่อนครับ